งานนี้มีอึ้ง ฉากรุนแรงใน The Glory สร้างขึ้นมาจากเรื่องจริง ถือเป็นซีรีส์สุดฮิตที่ได้รับความสนใจมากที่สุดนาทีนี้สำหรับ The Glory ซีรีส์เน็ตฟลิกซ์เรื่องดังที่ได้รับคำวิจารณ์และคำชื่นชมจากผู้ชมมากมาย แต่หลายคนไม่เคยรู้ว่าฉากความรุนแรงในเรื่องได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริง โดยโคเรียบูลเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบ ชายหนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปีชื่อพัคถูกคนรู้จักกลั่นแกล้งจุดไฟเผาในวันเกิดของเขา โดยพัคได้รับโทรศัพท์จากกลุ่มคนรู้จักขอให้พัคไปฉลองวันเกิดกับพวกเขา เมื่อไปถึงพัคถูกจับมัดไว้กับเก้าอี้ คลุมหน้าด้วยฮู้ด แล้วคนกลุ่มนั้นก็ฉีดสเปรย์น้ำมันไปทั่วร่างกายของพัคและวางประทัดที่หัวเข่าทั้งสองข้างของเขา เมื่อประทัดระเบิด ร่างของพัคก็ลุกเป็นไฟ แม้จะรอดมาได้ แต่พัคก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสบริเวณผิวหนัง เมื่อครอบครัวของพัคขอให้ผู้กระทำผิดจ่ายค่ารักษา พวกเขาก็ปฏิเสธว่าไม่มีเงิน ปัจจุบันคดีความยังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัด แต่ครอบครัวของพัคก็ยังคงยืนหยัดต่อสู้เพื่อความยุติธรรม ในส่วนความคิดเห็นชาวเน็ตโวยแหลก